ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูการติดตามนะฮะในเรื่องของฝึกอบรมคุณผู้ชมครับเพิ่มความสามารถขีดความสามารถให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากยิ่งขึ้นคือต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นต่อตัวเราเองก็ดีหรือกลโกงออนไลน์นะฮะแต่ที่สำคัญเลยนะก็คือต่อเด็กๆและเยาวชนคือมันมีรูปแบบของการที่เรียกได้ว่าล่อลวงทางเพศเกิดขึ้นทางออนไลน์นะครับโครงการนี้จึงได้มีการจัดทำขึ้นมาโดยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าทางด้านของรองโจ๊กเนี่ยท่านเป็นผอ.ศูนย์พิทักษ์เด็กและสตรีรวมไปถึงครอบครัวนะครับในการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ด้วยทีนี้ปุ๊บมันก็เลยมีนโยบายใหม่คุณผู้ชมครับเพื่อที่จะเป็นการจัดการเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยให้มันลดน้อยลงไปในประเทศไทยจึงได้มีการจัดโครงการนะฮะเปิดอบรมนะครับเชิงปฏิบัติการสืบสวนเชิงนิติวิทยาศาสตร์ทางคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับของชุดปฏิบัติการปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นเจ้าภาพแล้วก็มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
ครับ
หักพาลนะครับเป็นประธานในพิธีครับ พาคุณผู้ชมมาติดตามนะอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ผมเชื่อว่าถ้าหลังจากจบหลักสูตรโครงการนี้ไปแล้วน่าจะทำให้กระบวนการนะฮะการค้ามนุษย์ในแบบของอินเทอร์เน็ตหรือในออนไลน์เนี่ยมันลดน้อยลงไปไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับโดยในวันนี้นะฮะรองโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองอย่างที่บอกครับในฐานะของผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงนะครับท่านก็ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการในการสืบสวนนะครับเชิงนิติวิทยาศาสตร์ทางคอมพิวเตอร์ของชุดปฏิบัติการการปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองทำไมผมต้องดอกจันว่าเป็นทางอินเทอร์เน็ตคือต้องบอกว่าในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปคุณผู้ชมครับการที่จะเป็นการล่อลวงเนี่ยมันไม่ได้ทำเพียงแค่แบบว่าเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ล่อลวงเด็กได้เท่านั้นนะฮะตอนนี้มันกลายเป็นไปถึงเรื่องของการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการล่วงละเมิดทางเพศนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะฮะก็เล็งเห็นถึงความปลอดภัยเรื่องนี้แล้วก็การยกระดับเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นจึงได้มีการเปิดนะครับปฏิบัติการปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองโดยในการจัดครั้งนี้นะครับก็จัดที่โรงแรมเซ็นจูรี่พาร์คกรุงเทพมหานครเราก็จะมีการอบรมนะฮะระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะฮะมาจากหลายหน่วยงานด้วยกันที่เกี่ยวข้องรวมจำนวนกว่า สองร้อยสิบหก นายอย่างที่เห็นคุณผู้ชมครับและแน่นอนนะฮะว่าการฝึกอบรมครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการเสริมแล้วก็สร้างด้วยครับทักษะการสืบสวนเชิงนิติวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์เน้นย้ำเลยนะฮะว่าเราจะใช้รูปแบบของนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Computer Forensic Investigation นะครับโดยเป็นการมุ่งเน้นการแสวงหาวัตถุพยานทางดิจิทัลคือที่ต้องมีการมุ่งเน้นในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์เพื่ออะไรคุณผู้ชมครับ พอมันมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขโมยขโจรจะบอกว่าเหมือนแบบเลิกลากนะจะแบบว่าเถียงไม่ได้ต้องยอมรับแล้วก็จำนนต่อหลักฐานนั่นเองคุณผู้ชมครับเราจึงต้องมีการเอาการสืบสวนเชิงนิติวิทยาศาสตร์นี่แหละเข้ามาควบคุมกับการจับกุมนั่นเองแล้วก็จะเป็นการเชื่อมโยงนะฮะต่อการกระทำความผิดในคดีล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตด้วยและที่สำคัญนะฮะอันนี้ผมชอบมากปฏิบัติและพัฒนาต่อยอดนะครับเป็นองค์ความรู้ความสามารถให้กับข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติงานนั่นเองในสายงานด้านสืบสวนสอบสวนนะครับจะเห็นได้เลยว่านะว่ามีพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยต่างๆเข้ามาอบรมในครั้งนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการจับกุมในแบบของรูปแบบซึ่งซึ่งหน้าเห็นเป็นรูปธรรมแต่รูปแบบของนามธรรมแบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยต้องใช้วิธีการที่แยบยลมากกว่านั้นนี่แหละเจ้าหน้าที่สองร้อยสิบหกนายที่เข้ามารับการอบรมในครั้งนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะฮะผมเชื่อว่าสถิติการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กในอินเทอร์เน็ตเนี่ยลดลงแน่นอนนะครับโดยแน่นอนนะฮะครั้งนี้เนี่ยก็มีการสนับสนุนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับแล้วก็รวมไปถึงผู้ที่ใช้ในเรื่องของพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะก็มีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญอย่างท่านจตุรงค์นะฮะขออภัยครับท่านจตุพรแสงหิรันซึ่งท่านเป็นอธิบดีอัยการสำนักงานคดีค้ามนุษย์แล้วก็ยังมีท่านอรรถการฟูเจริญนะครับซึ่งท่านเป็นรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาและยังมีอาจารย์ปริญญาหอมอเนกนะฮะซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญของ Cyber Security โดยตรงนะครับ โดยรองโจ๊กนะฮะบอกนะว่าในการอบรมครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็จะเป็นการพัฒนาศักยภาพแล้วก็เพิ่มความรู้เกี่ยวกับการสืบสวนเชิงนิติวิทยาศาสตร์ทางคอมพิวเตอร์และที่สำคัญนะครับแสวงหาพยานวัตถุแล้วก็รูปแบบของการเชื่อมโยงการกระทำความผิดในคดีการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญนะนอกเหนือจากการจับกุมคนร้ายละติดตามหาพยานหลักฐานวัตถุต่างๆเรียบร้อยแล้วยังเพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจด้วยนี่แหละที่ผมบอกไปนะฮะว่าผมชอบที่สุดเลยก็คือการยกระดับให้ตำรวจไทยเนี่ยมันเรียกว่ายังไงเดียก้าวทันสากลไหมแล้วก็ก้าวทัน วิธีการกลโกงของคนร้ายต่างๆนานานะครับแล้วก็รวมไปถึงยังเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของข้าราชการตำรวจนะฮะให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับผม
ครับ
แล้วก็หวังว่าเดี๋ยวหลังจากนี้รอติดตามกันเนาะพี่อันเนาะ
ครับ
ว่าสถิติการเกิดนะฮะเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์ต่อเด็กเนี่ยน่าจะลดน้อยลงในเร็ววันนี้นั่นเองครับ
ครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการเวิร์กช็อปนะครับให้กับเจ้าหน้าที่คือ สองร้อยสิบหก นายนะครับที่เข้าร่วมการอบรมตลอดทั้ง
อืม
ห้า วันที่ผ่านมา เมื่อวานนี้วันแรก วันนี้เป็นวันที่ สอง แล้วก็มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
ใช่
แล้วก็เชื่อว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปก็คงจะมีเนื้อหาสาระเรื่องของการอบรมที่อัดแน่นอย่างเต็มที่ แล้วก็แน่นอนนะครับ ตำรวจที่เข้ารับการอบรมหลักร้อยนายทั้งหมดเนี่ยก็จะนำไปต่อยอดความรู้ แล้วก็เชื่อว่านะครับเรื่องของปัญหาอาชญากรรมต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยในอนาคตน่าจะลดน้อยลงนั่นเองครับ
อืม ครับ